สวัสดียามเช้า เช้าวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม เด็กคนนี้เมื่อคืนเป็นสาวที่เก่งมาก ไม่กินกลางคืนแล้วค่ะ แต่ก็กว่าจะหลับได้ก็เล่นเอาเหนื่อยเลย นะคะ ตอนนี้ฝึก เราไม่ได้ฝึกกันตั้งแต่ตอน เด็กๆ มาฝึกตอนอายุเยอะหน่อยก็จะ ยากนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ พี่ปิณนั้น เก่งอยู่แล้วค่ะ ว่าอันนี้ก็พี่ปิณไปไหนลูกขอเห็นหน้าหน่อย อยู่นี่ค่ะ เด็กหญิงแงบบุญแงบค่ะ บุญแงบกินได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่พอกินจริงๆเขาก็ไม่กินนะครับเพราะว่าเขากลัว <laughs> อะไรชิ้นใหญ่หน่อยก็ไม่กินแล้ว <laughs> เอาของกินเข้าปากชิ้นใหญ่หน่อยก็ แต่ถ้าของเล่นเนี่ยกัดทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างกับมันป่าน้อย กัดทุกสิ่งทุกอย่าง เช้านี้มาอัดคลิปโชว์ ว่าเป็นเด็กดีค่ะ คนนอนเยอะหน้าตาจะใสๆนิดนึง ใสกริ๊ก ทำอะไรอยู่ตัวนี้ ดึงหัวพ่อ นี่แหละดึงหัวพ่อ อือหือ อือหืออย่ามากวนฉัน ฉันกำลังจะเป็นบุญเงียบ ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห ระวังลูกระวังระวังค่ะระวังนอนดีๆลูก โอเคนอนดีๆนอนกับพ่อดีๆโอเค นะครับ มานอน กินนมหม่ำๆกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บพอเปลี่ยนมือนิดนึง โอเค มัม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  เมื่อคืนไม่ได้กินนมก็วันนี้ก็กินนมเยอะนิดนึงเนาะเช้านี้ชงให้อ้าอ่อนเลย กินจุกๆแน่นๆไปเลยนะคะ นี่นะครับ คนมันฟิน นี่อากาศที่บ้านก็ประมาณ20องศานิดๆเด็กคนนี้ก็เลยฟินมากเลยนะครับผม ฟินฟิน ยิ้มหน่อย โอเค พี่ปิณขอตัวไปกินนมก่อนนะคะ พี่ๆ ครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย